คนชอบหมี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 
By my side.
สวัสดีครับผมมะเร็งน้อยกอยใจ yasuo เองนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม A Universal Time นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิว yasuo นะครับ น้องชายของโยเนะนะครับ หรือโยเนะนะครับ ซึ่งตัวละครนี้มาจาก League of Legends หรือว่าอยู่ในจักรวาลเดียวกับซีรีส์ Arcane ที่กำลังดังอยู่นะครับ ตอนนี้ซึ่งก็จบไปแล้วนะ ซึ่งไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรามารีวิว skill กันเลยดีกว่านะครับ นี่คือการโจมตีปกติของ yasuo นะครับเป็นการโจมตี3ครั้งนี่ไง ฟันดาบขึ้นแบบนี้ ส่วน skill แรกคือ skill Q ของ yasuo นะ ซึ่ง port มาจากเกม League of Legends เลยนะครับ ก็คือ skill Q นะครับ เป็นการจ้วง 1 ครั้ง ซึ่งครั้งแรกเนี่ย เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหม แต่พอครั้งที่2ปุ๊บ มี buff ขึ้นมา แล้ว buff นี้ทำอะไรได้ เราสามารถปล่อยพายุไปด้านหน้านะครับ นี่แล้วทุกคนก็จะ ติด เขาเรียก ติด knockback นะ ติด knockback แล้วก็ต่อมานะครับ ครับเป็นการ skill พุ่งนะ เป็นพุ่ง พุ่งได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะพุ่งได้แบบถ้าติดติดกันเนี่ยจะพุ่งได้ติดติดกันไหมนะ และ skill ที่3นะครับ คือ skill R นั่นเองนะครับ ก็เป็นหมุนเป็นวงกลมนะ ซึ่งสามารถใช้ ER ก็ได้นะครับ ผม combo ให้ติดติดกัน ต่อมาก็เป็น skill T นะครับ เป็นการฟันรัวๆตึ๊กตึ๊กตึ๊กแค่นั้นแหละ เป็นแบบว่าเหมือนบาเรลของแบบว่า ของ The World หรือว่า stand ปกตินะครับจะเป็นการฟันรัวๆนี่คือ skill Y นะครับ Wind Wall นะ ซึ่งก็ port จากเกมมาเหมือนกันนะ ซึ่งสามารถ กัน skill ที่ว่ามาจากระยะไกลได้ทั้งหมดนะครับ ต่อมามาที่ skill C ดีกว่าครับ skill C เป็นการเออไม่ใช่ skill V พูดผิดนะครับยัง เป็นการจับแล้วก็จะเป็นแบบแอนิเมชัน
It's just death. Nothing serious.
นี่ไง ปาดโคตรเท่เลยครับ บอกเลยบอกตรงว่าโคตรเท่แล้วต่อมา skill G นะครับ ตื้บเป็นการกระโดดถอยหลังแล้วก็ฟันไป ส่วน skill Ultimate นะครับ เป็นการ พุ่งไปฟันปุ๊บแล้วก็จะเข้า ฉากต่อสู้โคตรเท่ไง โอ้เท่จัด โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถลับของ yasuo นะครับ ที่ผมรู้มาเพราะผมเล่นแบบว่า เกม League of Legends แล้วก็โยเนะกับ yasuo เนี่ยเป็นลูกรักเลยนะ เป็นลูกรักผมเลย ผมเล่นเวล จนเวล mastery 7นะ แต่ว่าก็ติดอยู่ rank bronze มา1,000เกมแล้วนะ ไม่ผ่านสักที แต่ความสามารถลับเนี่ยหลายคนอาจจะรู้หรือว่าไม่รู้ก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอก เป็นลับนิดเดียวไม่ลับมากหรอก skill Q เนี่ย ถ้า2 Q 2ครั้งเนี่ยเราจะได้ buff เป็น พายุใช่ไหมแต่ถ้ากดเราใช้ skill R มันจะนับเป็น skill Q ด้วยนะครับ และสามารถปล่อยพายุได้ด้วย ซึ่งก็เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีพายุอยู่เนี่ยเราใช้ E กับ R combo เนี่ย มันจะเป็นแบบว่าเขาเรียก มันจะปล่อยพายุได้เลยนะ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ปึ๊บรอ cooldown ปึ๊บเห็นไหม เราสามารถ แล้วก็ R ได้ในระยะใกล้ๆนะครับ ต้องกดเร็วๆ R ก็นับเป็นพายุนะครับ นี่ไงความสามารถลับแบบ ไม่ลับมากนะ ส่วนอันนี้ผม bghxst ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ